บูรณ์มีไก่ขนยาวสวยงามเออไก่ขนยาวสวยงามนี่นะคะผู้หญิงคนหนึ่งเขาเลี้ยงไว้ตอนแรกเริ่มจากความชอบก่อนแต่ตอนนี้กลายเป็นอาชีพแล้วค่ะ
โอ้โฮ
อุ๊ย
น่ารักไหม
ยังไง
นี่ตามสุภาษิตโบราณที่เขาบอกเลย
ว่า
ค่ะ
ไก่งามเพราะขน
คนงามเพราะ
เออ
ศัลยกรรมอะสิ
<laughs> คนงานพ่อแต่ง
อ๋อ เพราะแต่ง
ค่ะอ๋อ
เพราะแต่ง โทษที ๆ ๆ
แต่ไก่เขางามเพราะขนจริงๆนะน่ารักนะ
เออ เออ นี่ ๆ เอ๊ย ไก่แบบนี้ไม่เคยเห็นแฮะ
น่ารักมันมีหลายพันธุ์เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะแต่อยู่นี่ก็คือที่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ครับ
ผู้หญิงคนนี้นะจริงๆแล้วเขามีร้านตัดสติกเกอร์รถยนต์แต่ตอนนี้กลายเป็นศูนย์เพาะเลี้ยงพันธุ์ไก่สวยงามมีสี่สายพันธุ์ค่ะพันธุ์ซิลกี้อเมริกาพันธุ์โปรแอนด์ซิลเวอร์เลชพันธุ์ซีไบรท์และพันธุ์อิงลิชโมเดลเกม
อืม บอกตรง ไม่รู้จักสักพันธุ์
แต่เขาเป็นขนยาวๆแบบนี้ประเภทเดียวกัน
อ๋อ เหรอ
แปลกตานะ
น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะผู้หญิงคนนี้ชื่อคุณเกตณภาวิบูลย์สวัสดิ์เธอบอกว่าอาชีพหลักติดสติกเกอร์รถยนต์ตัดสติกเกอร์รถยนต์แต่ได้รับผลกระทบจากโควิดก็เลยปรึกษากับสามีเอ๊ะทำอะไรเสริมได้นะคะแล้วทำได้แบบทั้งครอบครัวตัดสินใจซื้อไก่สวยงามมาหกตัวค่ะตัวผู้สองตัวเมียสี่ตัวละแปดร้อยเอามาเลี้ยงดูตอนแรกเอ๊ะน่ารักดีขนมันยาวๆอ้าวเลี้ยงไปเลี้ยงมาเลี้ยงง่ายเนี่ยและตัวก็ไม่ใหญ่ด้วยได้ไก่สวยงามเป็นผลผลิตเป็นลูกไก่เนี่ยนะคะก็เลยโพสต์ลงใน
ครับ อืม เออ ครับ
Facebook มีคนสนใจมาซื้ออีก
เออ
ตอนนี้เริ่มเพาะพันธุ์ไก่สวยงามขายตามต่างจังหวัดแล้วนะคะ
เออดีนะ
ส่วนไก่สายพันธุ์ที่คนชอบมากที่สุดก็คือซิลกี้
ซิล
ซิล
ซิลกี้
กี้
กี้ก็คือจะเป็นตัวขาวๆตัวตัวแรกอะค่ะ
เออ ๆ ๆ
อ๋อ
ขนเขาสีขาวๆอะรายได้เป็นกอบเป็นกำนะ
เฮ้ยทำเล่นไป
ใครสนใจตอนนี้นะคะ Facebook พิมพ์เลยนะคะเนี่ยค่ะณัฐนิชาเอสขวัญใจ
อา อ๋อ เหรอ
ติดต่อขอซื้อเจ้าไก่ได้เลย
นี่เขา ห มีไข่มันด้วยเนี่ย
เขาขายเป็นไข่ไง
เนาะ ๆ ๆ
เออ ใช่ไหม
แอแล้วก็เอาไปฟักเนาะ
เนี่ยส่งไปอย่างเงี้ย
โอ้
แล้วพอไปถึงที่หมายปั๊บ
เปิดเป็นไก่
ฟักออกมาเป็นตัวเลย
ไม่ใช่มายากล
ก็ไม่รู้ เผื่อบางทีแบบอุณหภูมิมันได้ไง
เอาเอาไปฟักที่บ้านก่อนสักเล็กน้อยแล้วเขาจะเกิด
เออ
อ๋อ
มาเป็นตัวแบบนี้น่ารักนะ
เฮ้ย แต่ไก่แบบนี้ไม่เคยเห็นนะมันน่ารักเนาะ
เหมือนในการ์ตูนนะ
อ่า
เออ ๆใช่ไหม
เนาะ ๆ ๆเออ
น่ารักอ่ะ
เอาเลี้ยงเอาไว้
เออ ดี
ค่ะ
ไปซื้อนะเอสนี่เออคุณนันนิชาเอสขวัญใจค่ะ Facebook นี้จ้า
ค่ะ อ่ะ ลองไปดูเผื่อใครชอบ
พูดได้ไหมว่ามันเป็นผมอะ เป็นทรงผมแบบกะบังตั้งขึ้นมา
คล้าย ๆ คุณเหมือนกันนะ
เออ คล้าย ๆของผมเหมือนกัน
เออ
<laughs> ฟู ๆ นิดหนึ่งนะเออ
เออ
เก๋ดี เก๋ดีนะ